กบนาเป็นกบพื้นเมืองที่พบทั่วไปตามแหล่งน้ำจืดในทั่วทุกภาคของประเทศไทย และพบแพร่กระจายในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศในแถบเอเชียตะวันออก มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า โฮโปรบาทราคัส รูกูโลซัส ถือเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมชนิดหนึ่งของคนไทย ที่สามารถบริโภคได้ทั้งกบระยะลูกอ๊อด ลูกกบ และกบเนื้อที่โตเต็มวัย เนื่องจากปัจจุบันกบจากแหล่งน้ำธรรมชาติมีจำนวนลดน้อยลงมาก จึงทำให้มีการพัฒนาการเลี้ยงและเพาะพันธุ์กบ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม กบที่มีการเลี้ยงและเพาะพันธุ์อยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นกบลูกผสมที่ผ่านการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างกบพันธุ์พื้นเมืองและกบต่างถิ่น กบนาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีลำตัวสีเขียวมะกอกอมน้ำตาล สีน้ำตาลเหลือง หรือสีน้ำตาลคล้ำ มีจุดสีดำจางๆกระจายอยู่ตามลำตัว กบนามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อการเจริญเติบโตเรียกว่า เมตามอร์โฟซิส ที่หลังจากที่พ่อแม่พันธุ์กบผสมพันธุ์วางไข่แล้ว ไข่ที่ได้รับการผสมจะฟักเป็นตัวอ่อนระยะลูกอ๊อด เมื่อลูกอ๊อดเจริญขึ้น จะเริ่มสร้างขาหลังขึ้นมาก่อน แล้วสร้างขาหน้าตามมา ทำให้ลูกอ๊อดมีลักษณะคล้ายกบแต่ยังมีหาง จากนั้นหางจะค่อยๆหดหายไปกลายเป็นกบเล็ก ที่จะพัฒนาไปเป็นกบตัวเต็มวัยขนาดใหญ่ ที่เป็นอาหารของมนุษย์ และเจริญพันธุ์วางไข่ต่อไป กบนาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว มีความแข็งแรง และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี กบในระยะลูกอ๊อดจะหายใจด้วยเหงือกและผิวหนัง ส่วนลูกกบและกบที่โตเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและผิวหนังได้เช่นกัน ทำให้สามารถอาศัยอยู่ในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำ และทนต่อน้ำเน่าเสียได้ค่อนข้างนาน และสามารถอาศัยอยู่บนบกได้ด้วย อีกทั้งการเลี้ยงกบยังต้องการพื้นที่และน้ำน้อยในการเจริญเติบโต ซึ่งเกษตรกรสามารถเลี้ยงกบได้หลายรูปแบบ